กราบสบายดีเด้อจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องไปเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้าสบายดียามแลงๆเด้อตอนนี้ดาวกะ เข้าครัวพี่น้องเฮ็ดอาหารแลงจ้าเมนูมื้อนี้ สิแกงไก่บ้านจ้าพี่น้อง แกงไก่ใส่หมักผักจ้า ตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องเดี๋ยวเป็นที่เรียบร้อยใบเตย เอาถ่านใส่เตาอันนี้จะเป็นหมักพริกที่เฮา ตำไว้หมักพริกกับกระเทียม แล้วก็สิมี หัวสิงไคหรือว่าตะไคร้จ้า นี่ มาแกงไก่จ้าพี่น้องเฮากะสิปรุงเฮาสิอันขัวไก่ซะก่อนเด้อจ้ามันจังบ่คาวเนาะ เฮาก็จะทำการขัวไก่ซะก่อนเด้อ ใส่หลายๆรสนะเพื่อมาผักสุก ใส่น้ำปลา
เอา ถ่านใส่เตา
ทานใส่เตา ใส่ผงนัวเฮาก็จะขัว
เฮ็ดหยัง
แล้วก็จะปรุงเลย ขัวไก่มันจะได้นัวเขาเนื้อเขาหนังจ้า จะมีเกลือ เกลือแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ปลาแดกจ้ะพี่น้องหรือว่าปลาร้านั่นเอง แกงไก่ เนื้อไก่ที่เฮาเตรียมไว้ นี่จ้าอันนี้จะเป็นหมักผักแล้วก็จะมีหอมต้นหอมหอมบัวแล้วก็จะมีผักอีตู่จ้าเดี๋ยวเราจะเอา เนื้อไก่ลงไป ไปขัวจ้ะพี่น้อง เราจะทำการขัวเนื้อไก่ซะก่อน มันจะได้หอมหอมจังได้บอกข้าวนี่ไฟ ไฟที่เราดังไว้ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยข้างหม้อขัวไก่เลยจ้า เดี๋ยวขัวให้เนื้อไก่สิหอมๆแหมๆก่อนเราก็จังเติมน้ำเด้อ หมักผักหอมๆนี่จ้า บ่เน้นตอนไก่พี่น้องเน้นหมักผักกับผัก อาหารไรจ้าใส่หมักผักลงไปเลย ชึบ แกงไก่ใส่หมักผัก นี่จ้า ปิดหม้อไว้รอหมักผักสุกจ้ะพี่น้อง สุกเป็นที่เรียบร้อยจ้า แกงไก่ แกงไก่ใส่หมากผัก หอมหอม เดี๋ยวเราจะเอาหอมลงไปเลยแล้วก็จะปรุงพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทาน จืด นี่จ้า หอมหอมเลย อืมแกงไก่ใส่หมากผักแซ่บๆจ้ะพี่น้อง แกงใจแกงใจ <laughs> แกงไก่ฝีมือดาว อาหารแลงมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง แกงไก่แซ่บๆเด้อจ้า แกงไก่บ้านจ้า อืม ตักใส่ถ้วยจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า คุณยายรอกินไม่ไหวแล้ว เดึกแล้วยายสิรับปลาแล้ว คุณแม่สิรับปลาเฮาแล้ว ใส่น้ำ น้ำหลายๆเพราะว่า คุณพ่อกับคุณแม่เขียวบดี <laughs> เพิ่นมักสดน้ำ ต้องใส่น้ำเยอะๆนี่จ้า ตอนหมักผักยั่วๆเลย มือกล่อง ยับมามือกล่องเลย ปึ๊บ กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ปึ๊บ แกงไก่ เมนูเดียวเลยมื้อนี้บ่มีหยังเสริม พาหมอมาอัดกรอน ปิ่นมามือกล่อง แม่งอะนะยุง ไปจ้า กินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้องเราก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวเด้อจ้า บ๊ายบายเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ตอนกินก็สิบ่ได้ถ่ายเด้อจ้าพี่น้อง มันวุ่นวายแฮง <laughs> ไป